ครับ ก็สวัสดีนะครับเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับ ก็ วันนี้ก็เป็นวัน ที่ มีเวลาน้อยนิดนะครับ ครับก็ มาทำคลิปให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ ครับสำหรับวันนี้นะครับ ก็นำนะครับ ขุนแผนนะครับ ซึ่ง เป็นศิษย์ของหลวงปู่ทิมนะครับสร้างนะครับเพื่อที่จะสร้างศาลาการประเรียนนะครับ ก็ เป็นของเพื่อนนะครับ ก็ได้ขอมาลงนะครับให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ ครับก็เป็นเนื้อ ขาวนะครับ รุ่นนี้จะไม่มีตะกรุดนะครับ สร้างศาลาการประเรียนนะครับ ครับก็ฝากเพื่อนๆนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาใหม่นะครับก็ขอฝากกดติดตามนะครับกดไลค์ให้ด้วยนะครับ ก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยทีเดียวนะครับสำหรับ เอฟ ซี ขาประจำนะครับที่ชมกันมาตลอดนะครับ ขอบคุณอย่างสูงเลยทีเดียวนะครับ ก็เช่นเคยนะครับ ก็เป็นการทำคลิปนะครับสร้างรายได้นะครับ ตอนนี้ก็ยังไปไม่ถึงไหนนะครับเนื่องจากเวลาว่างน้อยนะครับเนื่องจากต้องทำงานนะครับ ขอฝากนะครับ ไว้หน้าที่ด้วยนะครับ ผ่านช่องครับประภาสคอฟฟี่ไมล์นะครับ ครับวันนี้นะครับก็มีหลายหลาด เกจินะครับ จะมาลงให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ นี้ครับ เป็นพระใหม่นะครับองค์นี้นะครับ ครับสำหรับช่วงนี้นะครับก็เป็นช่วงเข้าหน้าหนาวแล้วนะครับมีลมแรงนะครับก็ รักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้แล้วก็ทำคลิปสั้นๆนะครับ อพอเป็นกระแสนะครับ พบกันใหม่นะครับคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ จะทิ้งท้ายไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ